สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันสุดสัปดาห์นะไม่ใช่วันหยุดนะครับวันนี้เป็นเอ่อวันเสาร์นะครับเนื่องจากว่าผมหยุดงานเป็นวันอาทิตย์นะก็วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เป็นวันเอ่อวันทำงานเป็นวันสุดท้ายของผมนะครับพรุ่งนี้ก็จะหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะอ่านะครับผมวันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันอีกนะครับมีของมารีวิวอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะ จะเป็นสั่งตัวนี้มาอีกนะครับเป็นตัว สั่ง Boost Converter มาอีกนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมใหญ่ขึ้นนะตัวนี้นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวของมาถึงแล้วนะครับผมผมสั่งมาตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะนะครับผมก็ตัวใหญ่ขึ้นของมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้มารีวิวแกะกล่องกันก่อนนะครับ เนาะ อ่านะครับผมเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับผมอ่าอันนี้คือตัวเดิมผมนะตัวเล็กๆนะครับตัวนี้นะ Boost Converter นะครับผมอ่าเดี๋ยวสั่งตัวใหญ่ขึ้นนะครับวันนี้นี่เดี๋ยวจะมา battle กันนะจ๊ะอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวแกะกล่องกันก่อนนะครับผมเนาะแล้วค่อยเอ่อจะทำอีกคลิปนึงนะครับ <coughs> เป็นคลิปการใช้งานนะ อ่ะอันนี้ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะจ๊ะสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผมนะ อ่า ครับขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามตาหนุ่มนะครับ อ๋อแล้วก็คอมเมนต์มากันเยอะเหลือเกินนะครับมาให้กำลังใจบ้างนะครับมาติชมบ้างนะครับเนาะอ่านะครับ มี bubble อย่างดีนะ นะครับอย่างดีเลยนะครับก็จะเป็นกล่องประมาณนี้นะครับผมมาจากต่างประเทศนะ นะครับผมแพ็กเกจค่อนข้างดีเลยนะครับผมอ่ะ นะครับวันนี้ผมสั่งตัว เอ่อ Boost Converter นะครับโมเดลเอ่อโมเดลนะครับ โมดูล power supply นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ Step Up นะครับผมเนาะ ก็เป็น DC ยี่สิบ แอมป์นะครับ ก็แปดถึงหกสิบ โวลต์นะ แล้วก็แปลงออกเป็น สิบสอง โวลต์ถึง แปดสิบสาม โวลต์เลยนะจ๊ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ของมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะอ่านโพยให้ฟังนะนี่นะครับผมกล่องค่อนข้างดูดีเลยมี bubble ด้วยนะอ่าสำหรับใครที่จะสั่งเดี๋ยว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ละกันเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้ไปเร็วๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆจะ เบื่อสักก่อนนะครับผม อ่านะครับสินค้าก็ นี่นะครับภายในกล่องกรีดออกมาแล้วนะครับภายในกล่องก็อันนี้คือส่งมาจากประเทศจีนนะ นะครับผมสั่งมาจากจีนนะจ๊ะ อ่าในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่าอ่ะ โยนไปก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูก่อนนะ ระหว่างโมดูลตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ อ่าเทียบให้เพื่อนดูเลยนะจ๊ะ เนาะ ใครคิดจะซื้อก็เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดการใช้งานดูหน้าเทียบดูเลยนะครับ ปรับโวลต์ขึ้นปรับโวลต์ลงนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแค่แกะกล่องรีวิวแล้วก็รีวิวคร่าวๆให้เพื่อนชมก่อนนะถ้าเกิดลงลึกลงรายละเอียดเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆนะครับตัวนี้นะ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวถอยไปก่อนนะคร่าวๆของโมดูลตัวนี้นะ นี่นะครับที่ผมสั่งมาใหม่ตัวนี้นะ นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะอ่านคร่าวๆก่อนนะ อ่านะครับ อ่าแรงดันไฟขาเข้านะครับผมเนาะแปดถึงหกสิบโวลต์นะครับ นี่นะครับผมอ่า กระแสกระแสไฟขาเข้านะครับยี่สิบแอมป์นะมันพีคสูงสุดนะครับยี่สิบแอมป์นะ อันนี้คือกระแสไฟนิ่งเขาบอกว่านิ่งๆเลยนะครับสิบห้ามิลลิแอมป์นะสิบสองโวลต์นะครับผมเนาะ ก็กระแสไฟแรงดันขาออกนะครับขาออกนะแปลงออกเป็นสิบสองโวลต์ถึงแปดสิบโวลต์นะครับปรับแบบต่อเนื่องเลยนะนิ่งๆเลยนะครับผมเนาะ กระแสไฟขาออกนะครับก็ max สูงสุดนะยี่สิบแอมป์นะครับ มากกว่าสิบห้าแอมป์นะเวลาเราปรับมากกว่าสิบห้าแอมป์นะครับต้องมีพัดลมนะครับเพราะว่ามันจะร้อนนะครับผมเนาะเราต้องมีพัดลมนะครับถ้าเราปรับขึ้นสูงกว่าสิบห้าแอมป์นะ นะครับผมอ่า นะมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะ ก็นะครับ อุณหภูมิในการทำงานนะครับลบสี่สิบนะมันอยู่ได้นะครับลบสี่สิบองศาถึง บวกแปดสิบห้าองศานะครับอุณหภูมินะ มันอยู่ได้นะครับผมตัวนี้ร้อนสูง แปดสิบห้าองศาเลยนะตัวนี้ถ้าติดลบก็คือลบสี่สิบเลยนะครับผมเนาะอ่าความถี่ในการใช้งานนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเฮิรตซ์นะครับผมเนาะ ประสิทธิภาพในการแปลงนะครับสูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับทั้ง Input Output นะครับเนาะ แล้วก็มีการป้องกันกระแสไฟเกินด้วยนะมันมีการป้องกันด้วยเพราะว่ามันจะมีฟิวส์ ตรงนี้นะฟิวส์หนึ่งตัวนะครับผมเนาะ นี่นะฟิวส์น่าจะเป็นห้าแอมป์หรือเปล่านะครับผมฟิวส์ตัวนี้นะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผม เนาะ มันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมายนะครับมันก็บอกแค่ประมาณนี้เนาะ ก็ผมสั่งมานะครับผมเป็น boost converter อีกตัวหนึ่งนะจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับเป็น DC Converter Boost นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัว Product กันดีกว่านะครับ มาดูตัวสินค้ากันเลยดีกว่านะ ผมอ่านโพยให้เพื่อนฟังแล้วนะ ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะอ่ะนี่นะครับแกะออกมาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นะ อ่า heatsink ตัวใหญ่เลยนะครับผม heatsink ตัวใหญ่เลยนะ ชุด heatsink ระบายความร้อนนะจ๊ะตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่นะ อ่า นี่นะครับ มันจะมีภาค Input Output นะครับผม เนาะ ตัวนี้จะเป็นภาค เอ่อเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ Input อันนี้เป็น Output นะครับ Input นะ Input Output นะครับ ตัวนี้จะเป็นภาค Output นะ นี่นะครับผม Output นี่นะครับ Output บวกลบนะครับผมมีที่ปรับ วี อาร์ ปรับด้วยนะจ๊ะ นี่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันอีกทีนึงนะครับ มันก็มีสกรีน โมเดลอยู่นะ เอส เค ยู ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง นะจ๊ะ นะครับ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นเอ่อ วี ไอ เอ็น บวกนะครับ วี ไอ เอ็น ลบนะครับ น่าจะเป็นฝั่งขาเข้าหรือเปล่าฝั่งนี้นะ นะครับผม อันนี้ out นะ มันเขียนบอกชัดเจนนะ in กับ out นะครับผมเนาะ โมดูลก็มีประมาณนี้นะครับผมมี C นะ C สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ ไมโครนะครับร้อยโวลต์นะสามตัวนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ เอ่อเนี่ยผมให้ดูนะ นี่นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านเอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครนะครับร้อยโวลต์ สามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามนะจ๊ะ แล้วก็มีขดลวดครับผมขดลวดนะ แล้วก็มี C อีกนะครับ C อีกตัวนี้ C น่าจะเป็น นี่นะครับ ใช่ C หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับ C สี่ร้อยสิบ หรือเปล่านะครับ สี่ร้อย สี่ร้อย มองไม่ชัดเลยนะครับผม มองไม่เห็นเลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครนะครับ หกสิบสาม โวลต์ สี่ตัวนะครับผม นี่นะครับ สี่ตัวนะ นะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ ฟิวส์นะครับ สามสิบ แอมป์นะ นี่นะครับ มันสกรีนบอกอยู่นะครับ ฟิวส์ สามสิบ แอมป์นะครับ ป้องกันนะครับ ไฟกระชากไฟเกินนะครับ เนาะ ฟิวส์มันก็จะขาดก่อนนี้ก็สามารถถอดได้นะ นะครับ ผมถอดได้นะครับ อ่า นะครับ ถ้ามันขาดนะครับ เราก็สามารถซื้อ เอาตัวอย่างไปซื้อตามร้านขายพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซื้อมาแล้วก็เสียบใส่ก็สามารถใช้ได้งานได้เลยนะครับผมเนาะ วี อาร์ ปรับนะครับ ตัวนี้ก็ตัวปรับเกือกม้าเขาเรียกเนาะ มีอยู่สามตัวนะครับผม ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะปรับเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้น่าจะปรับโวลต์นี่นะครับ ขาออกนะ นะครับผม นะเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับผมว่าลักษณะของโมดูลตัวนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะข้างล่างก็จะมี MOSFET อะไรหรือเปล่านี่ครับผมเนี่ย มี MOSFET นะมีอยู่กี่ตัวเอ่ยมีอยู่หนึ่ง สอง สามมี อ่านะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเนาะ อ่านะครับ ก็เมื่อกี้มันกล้องมันตัดไปนะครับผมไม่รู้ว่ากล้องมันทำไมมันตัดนะครับผมเนาะ ก็นี่นะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีน่าจะเป็น MOSFET นะครับ MOSFET มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับผมมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะข้างล่างนี่นะครับผม ข้างล่างแล้วก็ประกบกับ heatsink เพื่อระบายความร้อนนะรุ่นนี้จะไม่มีพัดลมนะครับผมจะไม่มีพัดลมนะ นะครับ เราสามารถซื้อมาติดก็น่าจะได้นะซื้อมาติดนะครับผมเนาะ นะครับผมมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมเลือกเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ ตัวนี้นะครับผมถ้า รายละเอียดต่างๆนะครับก็เพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะผมอธิบายแล้วนะครับผมจะไม่ย้อนกลับไปอธิบายอีกนะ นะครับก็จะประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ราคาถูกเนาะ ตัวนี้มันราคาแค่หกสิบเจ็ดบาทนะครับตัวนี้ก็มีแค่ปรับอย่างเดียวนะ นี่แค่ปรับโวลต์นะ นะครับตัวนี้ก็สองร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับตัวนี้นะ สองร้อยเจ็ดสิบหกบาทสั่งจาก Shopee นะครับสั่งจากประเทศจีนนะตัวนี้นะครับงานก็ โอเคเลยนะครับงานดีเลยนะก็แผงตัวบอร์ดก็สีแดงนะครับผมนะ นะครับ ก็ติดกับ heatsink อย่างดีนะ heatsink ก็หนาใช้ได้เลยนะครับผมเป็นครีบระบายความร้อนอย่างนี้เลยนะครับเนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมต่อให้ดูแล้วกันนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะลองต่อดูแล้วกันว่า ไฟมันเข้าไหมอะไรไหมนะครับผมนะครับเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะต่อแค่ว่า ไฟเข้าเท่าไหร่อะไรยังไงนะเดี๋ยว เอ่อคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเทสการใช้งานดูนะเดี๋ยวผมจะต่อให้เพื่อนดูเฉยๆนะต่อแล้วก็จะลองปรับเล็กๆน้อยๆดูนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอเวลาต่ออีกนิดนึงครับเดี๋ยวจะต่อกับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่ผมเตรียมไว้แล้วนะตัวสิบสองโวลต์นะครับ เจ็ดจุดแปด แอมป์ตัวนี้นะ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมต่อแป๊บนึงครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ผมทำการต่อเรียบร้อยแล้วนะต่อผ่านเบรกเกอร์แล้วก็ต่อแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวจะ on เบรกเกอร์แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยว on เลยครับ อ่านะครับ on เบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะไฟติดเรียบร้อยนะครับต่อก็เหมือนเดิมแล้วครับต่อ V in V บวกนะครับผมก็ต่อเข้าเหมือนเดิมนะนี่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัด วัดไฟออกให้ดูนะครับตรงนี้นะครับไฟออกนะว่ามันจะ ออกเท่าไหร่นะครับผมไฟที่เขาตั้งมาจากโรงงานนะ นะครับเดี๋ยวดูมิเตอร์ละกันนะจ๊ะ ว่ามันเท่าไหร่นะจ๊ะดูนะครับดูที่มิเตอร์นะ อ่านะครับไฟออกเท่าไหร่นะ บวกลบนะครับ นี่นะครับ โอ้โหตั้งมาห้าสิบเลยนะครับ ห้าสิบจุดเจ็ดสอง นะครับผมโอ้โห ห้าสิบจุดเจ็ดสอง โวลต์เลยนะจ๊ะโอ้โหที่เขาตั้งมาจากโรงงานนะ นะครับผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะ โอ้ห้าสิบโวลต์เลยนะจ๊ะ นี่นะครับผมอ่ะ นี่นะฮะ ห้าสิบจุดเจ็ดสอง โวลต์เลยนะอ่าพอ on breaker ขึ้นนะครับไฟสีแดงติดนะ สถานะติดนะครับตอนนี้คือ อันนี้คือโวลต์ลอยนะผมบอกก่อนนะยังไม่ได้ต่อโหลดอะไรนะครับมันเป็นโวลต์ลอยนะ นะครับวันนี้ผมคงจะไม่ต่อ โหลดให้ดูนะครับเพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญซะก่อนนะครับผมแค่มา ต่อเปิดกล่องแล้วก็รีวิวต่อใช้งานต่อแล้วก็วัดโวลต์ให้เพื่อนดูเฉยๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ปรับโวลต์ดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองปรับโวลต์ดูนะครับผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันเป็นตัวไหนนะครับตัวปรับโวลต์นะ เดี๋ยวจะลองปรับตัวเกือกม้าตัวนี้ก่อนนะ วี อาร์ ตัวนี้ลองดูก่อนนะครับผม เนาะว่ามันใช่ตัวปรับโวลต์ไหมตัวนี้เฮ้ยลองตัวนี้ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวลองตัวนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ครับผมใช่ใช่ปรับโวลต์คือตัวนี้นะครับปรับโวลต์สังเกตที่หน้าจอนะครับผมอันนี้คือหมุนติดตามมือเลยนะ นี่นะครับลงไปเรื่อยๆนะนะครับดูที่หน้าจอแคมพิวเตอร์นะครับผม อันนี้ผมจะหมุนลงสุดก่อนนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม อ่านะครับ นะ อ่านะครับหมุนลงสุดสามสิบห้านะครับสามสิบสี่โวลต์อ่า เดี๋ยวลงสุดได้เท่าไหร่นะ ดูที่หน้าจอเลยนะครับผมหน้าจอแคมมิเตอร์นะ นี่นะครับ ตัวที่มันอยู่ฝั่งขาออกนะครับเป็นตัวปรับโวลต์นะ นี่นะครับผม อ่าเดี๋ยวจะปรับลงเรื่อยๆนะครับ ปรับลงเรื่อยๆนะ อ่ายี่สิบแล้วนะครับผมสิบเก้าแล้ว สิบหก สิบแปด สิบเจ็ดนะครับ สิบหก นะฮะสิบห้า นะครับสิบสี่ สิบสาม อ่านะครับต่ำสุดได้ สิบสามจุดห้าสี่ โวลต์นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับต่ำสุดแล้วนะ สิบสามจุดห้าสี่ โวลต์นะครับมันอาจจะสัมพันธ์กับที่แบตก็ได้นะแบตมันอาจจะ ต่ำสุดของมันนะครับมันน่าจะได้ สิบสามจุดห้าสี่ โวลต์นะครับไฟที่มาจากแบตนะ นะครับมันก็เลยปรับได้ต่ำสุดประมาณนี้นะครับ สิบสามจุด ห้าสี่ โวลต์นะครับผม สำหรับโมดูลตัวนี้นะนะครับผมตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะ นะครับผมเนาะก็สูงสุดมันก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ แอมป์นะครับพีคสูงสุดเลยนะ ยี่สิบ แอมป์นะครับผมเนาะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับตอนนี้นะต่ำสุด สิบสามจุดห้าสี่ นะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นสูงสุดคราวนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ อ่าโอเคครับ ไปอะไรครับผม เพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นนะ อ่าขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับผม อ่าขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่านะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ปรับติดมือกว่าตัว ตัวเล็กผมนะครับปรับแป๊บเดียวก็ขึ้นจุดๆเลยนะจ๊ะ นี่นะครับผมอันนี้คือโวลต์ลอยนะจ๊ะ อันนี้คือโวลต์ลอยนะครับผมผมไม่ได้ต่อโหลดนะ นะครับปรับ วี อาร์ ขึ้นเฉยๆนะ อันนี้คือโวลต์ลอยนะครับผมบอกก่อนนะ อ่านะครับสังเกตที่หน้าจอนะครับหน้าจอนะหน้าจอหน้าจอนะจ๊ะห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะจ๊ะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า มันจะถึงแปดสิบโวลต์ไหม อ่า นี่นะครับเอาไม้ก่อน เอาทำไมมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ นะครับ ถ่ายคนเดียว อ่ะนะครับต่อครับผมมันถึงเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วนะครับผม ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับผม หกสิบห้าแล้วนะครับหกสิบหกสังเกตดูจากหน้าจอนะครับหกสิบเก้า เจ็ดสิบนะครับผมเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับเจ็ดสิบเก้าเอาแปดสิบอ่าได้ครับผมเอาขึ้นอีกนะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเอาได้อีกครับผมเกินแล้วนะครับเกินมาตรฐานแล้วนะ เกินมาตรฐานแล้วนะครับที่มันบอกแล้วนะ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มองไม่เห็นครับ อ่านะครับขึ้นอีกแปดสิบหกแล้วนะครับ แปดสิบหก ขึ้นอีกไหม อ่าหมดแล้วจ้านะครับได้แปดสิบหกนะครับ แปดสิบหกจุดแปด โวลต์นะครับผมสูงสุดของมันนะนะครับเกินที่มัน จากค่ามาตรฐานของมันนะครับผม มันบอกว่าได้ เอ่อตั้งแต่ เอ่อเท่าไหร่ถึงแปดสิบกว่าโวลต์เนี่ยนะครับน่าจะประมาณสัก สิบสองโวลต์ถึงแปดสิบโวลต์นะครับอันนี้มันเลยนะอันนี้มัน แปดสิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ก็ต่ำสุดก็สิบสามโวลต์นะครับที่ผมที่มันบูตลงต่ำสุดแล้วก็สูงสุดคือ แปดสิบหกจุดแปด โวลต์นะจ๊ะอ่าที่มันทำได้นะ นะครับผมอ่านะครับฝากเพื่อนๆนะครับผม อ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะ นะครับก็วันนี้ก็มาเร็วไปเร็วกันเลยนะครับผมกับ โมดูลตัวนี้นะครับกับ Boost Converter นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะ อ่าโอเคครับผมขอบพระคุณครับเพื่อนๆครับ